นะ เอา สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคน พี่น้องได้เห็นแล้วหรือยังครับ คิดว่าจะรอดไหมครับ การที่ไปบุกรุกป่านะครับ พี่น้อง FC หลักฐานมันชัดเจนนะ นี่นะครับ คดีของลูกความผมนี่นะครับนะ ไม่หนักหนาอะไรครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ไม่ต้องกังวลครับ เชื่อผมครับนะ ผมเอาอยู่ครับนะ ดูที่หัวผมก็รู้นะครับนะ การันตีที่หัวนะครับ <laughs> นี่ประสบการณ์ต้องดูที่หัวนะครับ <laughs> ประสบการณ์นี่นะครับ ต้องดูที่หัวผมนะครับ แต่ประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ดูที่หัวก็แล้วกัน <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ ดูที่หัวนะครับนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พูดได้เลยครับ ก้าวไปอยู่ในคุกแล้วนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะ ครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> อยู่นอกคุก <laughs> ต่อให้โคตรพ่อโคตรแม่ทนายมาทำก็ไม่ชนะนะครับนะ เชื่อผมนะครับนะ ผมเป็นนักกฎหมายใหญ่นะครับนะ <laughs> เชื่อผมได้เลยครับ ประสบการณ์ผมที่ทำคดีเรื่องป่าไม้มานะครับนะ ต้องเชื่อผมนะครับ ผมเอาอยู่ครับ ชนะใสๆ ชนะเห็นๆ นะครับ <laughs> นะครับ อีห่านะก็ไปซี้พะวอพะแวแล้วครับ บัดนี้นะ คนที่เสื้อลายคืออะไรครับ นายหน้า บักขับรถแมคโคร บักหัวล้านอีบักห่านะ <laughs> แต่สูมาพ้อกันแหกเสี่ยวอยู่ <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC <laughs> โอ้ย ตายแล้ว พี่น้อง FC นะ นั่นล่ะ อีตาสมจิตเอ้ย นะครับ <laughs> อีตาหัวล้านกับแมคโคร <laughs> กูสิแหกเสี่ยวให้มึงอยู่ <laughs> นิทาน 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 แต่มาพบกันกูแหกเสี่ยวให้เลยนอนเลยนะกู <laughs> อ๋อ พี่หมอนิด สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคน ค่อยมาตามข่าวที่ช่องนี้ค่ะ ไม่ไปเพิ่มยอดให้เขา <laughs> ใช่ ขอบพระคุณมากนะ ก็รอดูนะครับ พี่น้องรอดูนะ ตอนนี้นะ จะต่อสู้ยังไงก็ไม่รอดหรอกครับ พี่น้อง FC นะ ออกมายอมใจแล้วครับ ให้ลูกความตัวเองดีใจหุ้ม <laughs> พอได้ดีใจหุ้มแหม พอได้ลูกความกูดีใจหุ้มแหม <laughs> พอได้เหย้าหีเหลื่อมแหม <laughs> จั่งใดก็บ่รอดครับ เชื่อเลย ไม่งั้น หน่วยพยัคฆภูมินี่ เขาไม่แจ้งความกล่าวโทษหรอกครับ พี่น้อง FC เพราะอะไร หลักฐานมันเต็มคาราเบล เหย้าพอดีใจหุ้มแหม ทั้งลูกความทั้ง FC เก่งจังเลยพี่ทนายของหนู มากอดกอดหน่อยค่ะ กอดกอดค่ะ เขาเร่งให้อยู่ ของขวัญน่าจะก่อนสงกรานต์เขาว่านะ ของขวัญเนี่ย โอ้ ของขวัญปีใหม่ไหน ปีใหม่ไทยไหน พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> เขียนไปปากไว้ บอกคนทั้งหลายว่าเป็นป่าสงวน <laughs> โอ้ย เห็นแล้วมันเศร้า ป้ายก่อนเป็นสีเขียว บัดนี้จะเอาสีอะไรบอกมา เดี๋ยวจัดให้ <laughs> จะเอาสีชมพูอองตองตีนะ หรือสิเอาสีแลสีดำ <laughs> แล้วที่สำคัญนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะบัดนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะมาปักป้ายให้ได้บัดนี้ เอ้ย พี่น้องเอฟซี มันธรรมดาหรือครับ มีแต่ยศนั้นยศนี้ได้บัดนี้ เกิบเหลื่อมวับแล้วครับพี่น้องเอฟซี นะ <laughs> มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้มาปักป้ายให้ บัดมาเปิดงานเปิดบริษัทให้เพิ่นสาขา 2 <laughs> น่าจะเป็นสำนักงานใหญ่ตรงนี้นะ นะ แล้วที่ฟาร์มแบ้ก็น่าจะมีการไปปักป้ายอีกนะ <laughs> บริษัทแหล่งที่ 3 โอ้ นะครับ กรมการปศุสัตว์ <laughs> นะครับเนาะ ศูนย์แบ้แห่งประเทศไทย <laughs> สงสัยจะมียันเรียกป้ายบ่ เพิ่นให้เลือกสีพร้อมได๋ครับพี่น้องเอฟซี เพิ่นว่าเลือกมาเลย อยากต้องการสีหยังก็บอกมา เพิ่นว่าสิเอาสีชมพูอองตองเลยติ มันยังเห็นชัด <laughs> พี่อากาเดชมาปลูกหญ้าให้ติ นะ พี่รอนสวัสดีครับ พี่ต้อย จังแม่นเพิ่นสิดังคักเนาะ <laughs> หยวกกะดังกันแล้วเนาะ รอบแรกกะดังแล้วได้ ออกข่าวออกสื่อพุ้นเด้ครับ พี่น้องเอฟซี จะว่าบ่ดังจังได๋ <laughs> บ่แม่นพอดำพอดีเด้อ ดังสมใจแล้วครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> กะดังสมใจอยากกันแล้วครับนะ แม่นไผสิซ้ำเพิ่น <laughs> ป้ายก็สิมาตั้งเทอเลอขึ้นได้บัดนี้ คนขี่รถกายไปกายมา อีบุญบ่มีคือสิเห็นเนาะ ป้ายเสี่ยวมึง <laughs> มึงก็ไปเปิดงานให้มันแหน่เด้อ ในฐานะเสี่ยวกับอีห่ามึง <laughs> ไปแสดงความดีใจนำมันแหน่ มันได้เปิดบริษัทสาขา 2 บริษัทสาขาใหม่ <laughs> ไปร่วมดีใจด้วยนะ ก็เพิ่นสิพากันจัดโต๊ะจงโต๊ะจีนพุ้นละบาครับ มันน่ะเปิดแชมปงแชมเปญพุ้นเด้อ นะ แต่มื้อนั้นก็พากันเลี้ยงสลงสลองกัน เปิดแชมปงแชมเปญกัน สิเลี้ยงแขกโต๊ะจงโต๊ะจีนอีกบัดนี้ ล่มสร้างล่มมาแล้วบัดนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมาถ่ายบัดนี้ <laughs> มีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วป่ะนี่มามอบป้ายให้นะครับ พี่น้อง ไม่ได้ธรรมดานะ ยศ โอ้ยนะครับ มีแต่ระดับหัวหน้ามาได้บาดนี่ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะกูว่านี่นะ นะ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง เขียนว่ายังไง นี่นะครับ ที่ตรงนี้เป็นป่าสงวนแห่งชาติ นี่นะครับ การที่มาปักป้ายไว้นี่นะครับนะ เป็นแปลงตรวจยึด <laughs> นี่ป้ายที่มาปักไว้เนี่ยเป็นแปลงตรวจยึด ห้ามบุคคลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาด ถ้าเข้าไปจะมีความผิด จะเอามันไปตัดหำ <laughs> โอ้ ได้ยินหัวข้อ ข้อความด้านในเนี่ย โอ้ เศร้าเลยพี่น้อง FC เขาพออยากถังขี้ดิน
นี่นะคะ ไถพรวนครั้งที่ 1 ค่ะ ไถพรวนครั้งที่ 2 นะคะ โอ้ยนะคะ นี่จะยกล่องค่ะ <laughs> เราจะปลูกหญ้าค่ะ หญ้าหวานอิสราเอลค่ะนะ โอ้ย FC ก็น่าจะชอบนะคะ โอ้ย FC ของหนูนี่นะนะคะ โอ้ ทานหญ้าได้ด้วยค่ะ กินอะไรก็กินง่ายค่ะ โอ้ย หญ้าเบงโกลาด้วยค่ะ คนไม่มีฟันค่ะ
โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ <coughs> นะ โอ้ นะครับ พี่น้อง ไม่ บ่ได้มาเล่นๆ แล้วครับ เขามาระดับไหน คิดว่าเขาระดับชำนาญการแล้ว เขาระดับ ผอ. นู้นนะครับเนาะ หัวหน้าทุกคนเลยที่ลงมานั่นน่ะ เขาสามารถไปได้ทุกจังหวัดทุกภาค เขาสามารถแจ้งความกล่าวโทษได้เลยนะ ทำไมมีแต่หน่วยนี้หน่วยนี้ลงไป เห็นไหม เหนือจดใต้ เห็นไหม มีแต่หน่วยนี้หน่วยนี้ลงไป เขาสามารถแจ้งความกล่าวโทษเขาไปได้เพราะอะไรครับพี่น้อง FC นะ เขาได้สิทธิ์เต็มที่นะ ก่อนจะติดป้ายขอหวายขาวมาแกงสักหน่อได้ไหม บ่ได้ ห้ามไปบุกรุกเลย ลักทรัพย์ลักของหลวง ซ่วยหมาอีกได้ ลักของหลวงนี่ หนักเลยได้ติดคุก <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง